สวัสดีครับ ก็กลับมาดูอีกครั้งของ Oggy กับเกมแลนด์สามครับเพราะว่าทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นเติมน้ำมันแล้วก็ซ่อมรถนะครับ แต่ไม่รู้มีใครมั่งที่มีรถใครมั่งนะผมที่จะมาเติมน้ำมันแล้วก็ซ่อมรถนะครับ ไปดูกันได้นะผมนี่คือการซ่อมรถแล้วก็เติมน้ำมันนะครับผม เฮ้ย ไหนดูสิ อืม มีอะไรมั่งรถคันนี้ก็มีรถ <laughs> มีรถสีเขียว นี่ เดี๋ยวฉันจะไปดูให้ตะแดน นายลองดูเลย อะไรอ่ะ ตะแดนนี่นาย นี่คือลมรถที่ซ่อมรถแล้วก็มีล้อนะ แล้วก็ยังขาดไม่ได้ก็คือการเติมน้ำมันไม่ได้ล่ะ คิดไม่ออกอ่ะ ไม่ไม่เสียตังค์สักบาทหรอกหืม อืม นี่นายมาแล้ว เอ่อเชิญเลยครับ อืม แต่ว่าดูกระโปรงรถหน่อยสิ เร็ว อ๋อ อ๋อเปิดก่อน เฮ้ย ขับไม่ได้ไหมเนี่ย แต่ว่าขับรถไม่เป็น ไหนดูสิ อืม เดี๋ยวขอ ไหนไหนดูดิ เสียงอะไรอ่ะ โอเค ได้มาเดี๋ยวอีกสิบวินาที โอเค อืม น่าจะได้นะ เฮ้ย อะไรวะ วายเออ โอ้ยโอ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอแล้ว แล้วก็ลงจากรถ อีกนิดนึง ถอยไปอีก โอ้ย ถอยอีกนิดนึง ถอยอีกนิดนึง โอเคได้แล้ว โอเค ช่วยปล่อยหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ไปก่อนนะ อ่า เดี๋ยวก่อน นาต้องเป็นนักปังซะนาก็ทำได้เพื่อเป็นการซ่อมรถ นี่ ทำให้ดีล่ะ อย่าเสียภาพ อืม นอนดีกว่า อืม เฮ้ย ทำเลย เออ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เจ้ารถชั่ว ไปดีกว่า เฮ้ย ไหนดูสิ อืม ในหนังสือบอกว่า อ๋อ ต้ม ใช้นี้ก็ใช้ได้นี่ แล้วก็เครื่องยนต์อะไรสักอย่างถอยออกไปก่อน นี่นี่อือหือฮ่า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 เออฮ่าฮ่าฮ่าเออ ไหนดูดิ อืมไหนวะ ฮ่าฮ่าเอาระเบิด ตูม เอ้ย ตายเลย ไหนขอดูว้าอุ้ย โอ้ย โอเค ได้ประมาณนั้น ไหนดูดิ ตรงนี้ก็มีอะไรมั่งโอ้ย มีแต่น้ำมัน ถอดล้อดีกว่า โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้ยติดติดติดเปิดก่อน โอ้ย อืม ไหนดูดินี่อะไรวะ อืมแปลกจังเลยต้องทำให้ดีซะก่อน อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นปกติแล้วก็สตาร์ทอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยกุญแจ กุญแจรถโอ้รูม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 ฮ่าฮ่าเฮ้ยเอากุญแจรถมาละฮ่าไม่ให้เว้ยแหม เอามานี่นะไม่มีวันเว้ยได้อะไรก็จับไม่ได้ก่อนสิหน่อยไอ้ขโมยกุญแจฮ่าจับไม่ได้กอบจับไม่ได้เหรอ มันรับก่อนซะก่อนนี่เนี่ยเอาไปเลยเฮ้ย ชิดหายแล้วต้องหลบก่อนฮ่าโยนไปเลยลูกเพื่อนใช่ นี่แน่หลบก่อนเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอืม โซ่ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว เอากุญแจคืนมาอยู่นี่ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าได้มาแล้วว้าโอ้ย เออ ลาก่อนอีหวย เอาเลย โอ้ยไม่นะรถ ให้ลงก่อนชับเออเออโอ้ยติดฮ่าฮ่าเอาอีกนี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่โอ้ย เออ โอ้โอ้ยโอ้ยฮ่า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  โอ้ยอุ๊ปส์อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ ต้มเติมเปล่าก่อน อุ๊ปส์กดเข้าไปก่อน ปึ๊บโอ้ นี่แกเสร็จแน่ อ่าเอาน้ำมันไปกินก่อนวัดอะไรเนี่ยโอ้โหลึกก่อนโอ้โหโอ้ย ห้าฉีดสเปรย์เป็นไงมั่งวะ หน่อยเจอหุ่นยนต์ล้อหน่อยเซ่ ว้ายฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ย จะหนีไปไหนเอาล้อไปกินหน่อยนี่แน่ไปเลย นี่นะรับไม่ได้หรอก แก ไปเลยโอ้ฉันจะกลับมาเล่นแกแน่ ลาก่อนละแต่กุญแจคืนมาแล้ววัดอีกสามสิบวินาทีไม่นะรอยสีเต็มไปหมด ไม่ทันแล้วเราต้องล้างสะอาดก่อนฮึบ อืม โอ้อ้อ อืมฟิว ฮะ อืมนายเป็นไงมั่งล่ะทำให้ดีมากดี เฮ้ย นี่เสร็จหรือยังเสร็จแล้วครับเชิญเลย คุณใจมานี่ <laughs> อืม สตาร์ทดูแล้วกัน สบายมาก อืมลองดู what ฮะเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยลงก่อนก่อนระเบิด ตูม ฮะ ไม่นะ อืมหน่อยไม่รอดแล้ว สงสัยทำรถพังเลยนะครับผมถ้าใครชอบนี้ของการ์ตูน Oggy นะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ